สนุกเป็นคู่ขาดกันไม่ได้กับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato
สวัสดีค่ะ ขอแอบแบลมาเลยได้ไหมอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ด้วยกันกับสนุกเป็นคู่ขาดกันไม่ได้กับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato วันนี้นะคะเรามาเจอกันแน่นอนเลยว่ากี้จะต้องมีอะไรสนุกสนุกมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน รับรองว่าถูกใจหนุ่มๆแน่นอนค่ะ เพราะว่านั่นก็คือสาวๆกับดาวโรงเรียนปีล่าสุดนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปสนุกสดชื่นดื่มแล้วเคี้ยวกับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คุณสมบัติของคนที่จะเป็นดาวโรงเรียนได้นั้น นอกจากที่จะสวยน่ารักแล้ว ยังต้องทำตัวให้เป็นมิตรกับคนอื่นอีกด้วยค่ะ คนแรกที่กี้จะพูดถึงนั่นก็คือ น้องน้ำจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ส่วนคนที่สองน้องเฟิร์นจากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์และอีกคนที่น่ารักไม่แพ้กันนั่นก็คือ สาวกระโปรงแดงน้องหลินจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ และก็ยังมีน้องมิ้งจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์และคนสุดท้ายนี้กำลังเล่นหนังกับค่าย GTH ด้วยนะคะ นั่นก็คือน้องหมวยจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งนั่นเองละค่ะ แต่ที่สำคัญไม่ได้สวยอย่างเดียว แต่ว่าต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะแหมเห็นอย่างนี้เนี่ยกี้ก็เป็นดาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นดาวมฤตยูใกล้แตกดับแล้วนั่นเองบ้า เร็วร้ายเกินไปสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะติดตามกิจกรรมสนุกๆจาก Kato นะคะ ก็เข้าไปได้เลยค่ะที่ www.facebook.com/katofruitandfun นะคะ แล้วอย่าลืมอาทิตย์หน้ามาสนุกกับกี้และ Kato กันอีกนะคะ บ๊ายบาย